เกมที่แอนฟิลด์เพิ่งจบลงไปผมเชื่อว่าแฟนๆหลายคนได้ชมแล้วนะครับมันดราม่ามากๆนะครับลิเวอร์พูลเอาชนะฟูแล่มได้4-3นะครับเป็นเกมที่ตื่นเต้นสุดๆนะครับมีถึง7ประตูนะครับสถานการณ์สลับไปมานะครับต่อลิเวอร์พูลเนี่ยทำท่าว่าจะแย่แล้วนะครับหลังจากที่ฟูแล่มพลิกขึ้นนำ 3-2 นะครับในช่วงนาที 82 แต่หลังจากนั้นลิเวอร์พูลกลับมาได้2ประตูสำคัญนะครับประตูตีเสมอว่าสำคัญแล้วนะครับประตูชัยสำคัญกว่าลิเวอร์พูลกลับมาได้อย่างน่าเชื่อนะครับเป็นเกมที่ผมบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่ามีการป้องกันที่ไม่ดีครึ่งแรกดูจะ เหนื่อยไปหน่อย ขึ้นนำ2หนนะครับก็โดนตีเสมอ2หนการเอากักโปกับเอนโดลงมาเนี่ยทำให้เฮ้ยฟูแล่มที่มันวิ่งจนหมดไง pressing จนหมดเนี่ยโอ้โดนเขาเรียกว่าโดนกดนะครับ จนนำไปสู่การได้2ประตูประตู ตีเสมอ 3-3 ก็มาจากการยิงแถว2ของเอนโดนะครับส่วนประตูชัยนะครับต้องชมเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เก็บตกเทนใจเย็นนะครับเก็บตกบอลได้บริเวณเส้น18หลาเลยนะครับเก็บตกแล้วก็ยิงอย่างแม่นยำข้อดีของเทนนี่คือการวางเท้านะครับวางเท้าได้แม่นยำมากและเทนเองก็ช่วยได้เยอะนะครับหลังจากที่มีการปรับแท็กติกนะครับเอาโจโกเมสลงมาเล่นแบ็คขวาขยับเทนเนี่ยมาเล่นเป็นมิดฟิลด์เต็มตัวลิเวอร์พูลเนี่ยชัยชนะเกมนี้เนี่ยทำให้หงส์แดงเนี่ย ขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงแล้วนะครับ